ก็สวัสดีแล้วกันนะผมกับช่องมังกรภูผาเหล็กครับ สวัสดีกันช่วงเย็นๆนะฮะวันนี้ จะถ่ายทำตอน บ่ายๆก็กระไรอยู่ครับโอแดดร้อนมากฮะ วันนี้ก็ดูซานนะครับ ก็มาทำทอยงานนะดิน กับหจก.ชัยรุ่งเรืองกรุ๊ปนะครับส่องดาวแทรกเตอร์ฮะ วันนี้ก็หน้างานอยู่ที่ บ้านไทยเจริญนะครับผมนี่ <laughs> มีแซวกันนะ <laughs> ออกตัวกันไปแล้วครับผมกับ ฟูโซ่ครับ FN 527ฮะนี่เนี่ยมีเล่นโชว์ด้วยฮะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูตรงทางขึ้นนะฮะจะเป็นยังไงฮะ กับทีมงานชัยรุ่งเรืองกรุ๊ปนะครับคันนี้ ส่องดาวแท็กเตอร์ฮะ ไปแล้วครับผม FN 527ฮะ กำลังจะขึ้นเนินฮะ โอเคครับสับเกียร์ใส่โลฮะ เสียงชัดซีนิดดัน เสียงรั่นเหมือนกันฮะชัดซี สบายครับผมแม่ ก็ตัดมาที่รถขุดดูซานฮะตอนนี้ก็จอดรอครับ รอพี่10 ล้อฮะ ตอนนี้ก็เป็นงานชาวบ้านนะครับ ขุดสระครับ1 เมตรฮะ รอก่อนหน้าดิน โอเคครับตัดมาดูตรงรถไถฮะสถานที่เทดินนะครับ ตอนนี้รถไถกำลังดันเข้า พื้นที่ ที่สร้างบ้านอยู่นะฮะ เป็นงานที่ค่อนข้าง เสี่ยงนะครับกับเสาบ้านครับ ถ้าดันไม่ดีเนี่ยเสาบ้านอาจจะบิ่นได้ฮะ ตอนนี้ลงรอรถไถนะ เดี๋ยวไปดูหน้างานอีกที่หนึ่งนะฮะ10 ล้อกำลังเทดินอยู่นะครับ ตอนนี้ ส่องดาวแท็กเตอร์กำลังรอเข้าคิวครับจะเข้าไปเทตรง บ้านฝั่ง นี้นะฮะ มีของเสียบอยครับเข้าไปแล้วฮะ หน้างานตรงนี้ค่อนข้างจะสอบใบขับขี่ครับ ดูฮะ โอ้ยจมไปแล้วครับ ล้อหน้าจมครับ มาเจอช็อตพอดีฮะ โอ้โหพื้นที่แคบๆครับ ทางซ้ายนี้ก็ ต้นมะม่วง ทางขวานี่ก็หลังคาครับ จมไปแล้วแหม <laughs> เทดินตรงเล้านะฮะแหมมุดเข้ามาครับ เหนื่อยเหมือนกันฮะ จมทราย
ยึดว่า เงาเติบเด้อ ต้นไม้มันจะคนนะคน ออกมา
เสียมบ่มีบ่อีเจ้าห้าง เสียมมาก่อน
ได้แล้ว
เอา
ต่อบ่ได้ลุกตรงไหน
ไม้เข้าไปอยู่ได้ยังไงฮะ
ไม่รักกระอ้อม ใจ
อ๋อ ไม้เข้าไปในกระจัง กำลังช่วยกันงัดอยู่ครับ โอเคออกมาแล้วฮะ
แจกไว้ ยังไง ปลาไปพกแจกไว้ด้วย
ปรากฏว่าแต่นะครับเสียบอยครับ
3,000
จันทราชฮะ เสียบอยเห็นว่าแล้ว ยิ้มเลย
ออกได้บ่ได้ติดไส้โอ้ตาย
มาเบิ่งผู้สาวประเทศดินผู้สาวไปเทน
เสียนัดว่าไงครับนี่
ว่าจะมาดูสาวอยู่ตรงที่เทดิน
เนี่ย
แต่เอาดินมาเทแจ็คผู้สาวไปใช้แล้ว
ระวังรถนะฮะระวังรถนะ โอ้โหกระดาวทรายไปแล้ว
ไปถอยอีกถอยอีก
อ๋อมาแล้ว ที่เทครับหมิ่นมาก ดูครับที่จะออกไปฮะ พื้นที่คับแคบครับ พอ ต้นไม้ครับเมื่อกี้นี้ โอ้ยสไลด์ครับ โอ้ ไม่ฝีมือจริงนี่เข้ายากครับตรงนี้
ถอยหลังถอยหลังเอาไว้นั่น้
โอ ย
ถอยหลังเอาไว้ดำตรงนั้นเลย
ต้นไม้ครับต้นมะม่วง อันนี้กองดิน ต้นมะม่วงหลังคาบ้านเนี่ย ไปแล้วครับนู่น
ถอยมาดำตรงนั้นละตั้งนั้นละ
โอ้ออกได้เนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยางหัวได้เนี่ย นี่นะ อุ้ยหลังคาบ้านนิดเดียวครับ ไปแล้วครับหลังคา เบียดนิดนึงฮะ ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ต้นมะม่วง โอ้โห เหนื่อยครับ
ไปเลยไปเลย
กิ่งมะม่วงฮะตรงนี้ สุดจริงๆ
พอดีออกพอดีละ
ไว้ให้ตัดออกฮะ
ก็ พอออก
มันเข้างามมันพอดีเด้อ
มันเข่ามองกันพอดี
มันเข้ากันนั่นล้อรถพอดี
มองกัน นี่ ฝาท้ายพอดีเลย
ไปมาลากเอาไปลากไป
นี่ครับอุปสรรคหน้างาน
ลากไปทั้งนาแล้ว เค้กมาเค้ก
เมื่อกี้บอกให้ตัดออกแล้ว <laughs> นี่ไม่ต้องตัดยากครับออกไปแล้วครับทั้งยวงนี่ <laughs> นี่ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ค่อนข้างจะเหนื่อยครับเทตรงนี้ <laughs> แต่ดีไม่เยอะฮะ
เค้กเค้ก
เค้กได้ก็เค้กอยู่ละหัน
มันบ่สนใจแล้วเนี่ย
นั่งเบิ่งเฉยแล้ว ลากลงลบไปน้ำมือสักก้อนแจ้ง
เดี๋ยว
ลากลบไปน้ำมือสักก้อนให้รถถอยเข้ามาก่อนนั่น
บอกแล้ว
ดูครับหน้างาน
เร็วเร็วรถเขาจะ มาตัวทางอื่นเขาจะ อันนี้
เหนื่อยครับงานนี้ กิ่งมะม่วงฮะ เคลียร์ตรงนี้ออกก่อนครับ ซับออกครับ โอเค
จะไปเนี่ย
เออ มาเลยมามามา
ล้างโอ่งเนี่ย
ถอยหลังไปอีก คือไปทั้งองค์มาเลย เออ
โอเค
มาเข้ามาเลย เออพันออก
แต่มันบ่กว้างก็มาหาก่อน
ครับผมบอกให้เอาออกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
บอกฟ้าถ่ายพอดีเนี่ย
ว่าอันช่วงฟ้าใต้ว่าดี
ครับ โอ้ย มองที โอ้ยโอ้ยโอ้ยเศร้าเศร้า
ธรรมดาละ ธรรมดาละ
ยอกอะไร
บ้านเดียวเก็บเลย
ถอยมาโต๊ะ
ที่แรกว่ายกวัน ยกดีดขึ้นนะ
เดี๋ยวให้เดินไทยเดินเอาดำรถนี่มัน ภาษามันโยกไปได้เลย ลงหมดเลยครับวงหลังคาสีเขียวเนี่ยฟ้าเนี่ยบอก
ลงเลยดำมัน ดำนี่
นี่เนาะ อีกรถหนึ่งมันบ่ มีจักรถนี่สองรถบ่
จังรถ
สองรถสองรถ
อ๋อ
เออสองรถก็พอดีเอาลงรถ
ไกลอยู่ ตัวถอย
ทางมาทางมา
ไปแล้ว
โอ้
เลย ยกเลยวะ ยกเลยยกเลย
เอาดำเลย เกี่ยวห้างมาขนมาเนี่ย
อืม เหนื่อย ไปแล้วครับกิ่งมะม่วง <laughs> ชัยรุ่งเรืองสองดาวแท็กเตอร์ไปแล้ว ตัดมาดูตรงที่ เทดินฮะดันดินอยู่ครับ แม่ รถไถคูโบต้าครับ L5018 ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้กับรถ ไถ คูโบต้าแล้วกันฮะ กับงานบ้าน ไทยเจริญครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากฮะสำหรับ การติดตามและกดไลค์กด Subscribe นะครับผม สวัสดีครับ